มาจากโรงเรียนอะไรกันคะ
ขอนแก่นวิทยา
เอามงวิทยาคารหรือวิทยายนคะมาเดี๋ยวเอาใหม่ค่ะหนึ่งสองสามมาจากโรงเรียนอะไรกันคะ
ขอนแก่นวิทยายนค่ะ
วันนี้เรียนเป็นยังไงบ้างคะมีแหงไหมคะ
มีแฮง
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
มากขนาดไหนคะ
มากเลยค่ะ
จริงเหรอคะมีอะไรมากกว่าความสนุกคะ
ขอถาม
ขอขอท่าขอท่าค่ะขอท่าค่ะขอท่าค่ะขอท่ายังไงคะ เร็วค่ะอย่าลีลาค่ะทำท่ายังไงคะหนึ่งสองสาม อะค่ะเรื่องแล้วค่ะอ่ะ แล้วชอบวันนี้มันมีมากกว่าความสนุกและความอะไรคะความรู้มีอะไรที่แปลกใหม่มะจากแบบที่อื่น concentrate เลิศมา
แซ่บเวอร์
อะไรนะคะอะไรนะคะ แซ่บเวอร์ concentrate อะไรนะคะแซ่บเวอร์ขออีกรอบนึงค่ะแซ่บเวอร์แซ่บเลยนะคะแซ่บเวอร์อะไรนะคะแซ่บเวอร์คอมาแล้วค่ะ
ไม่ได้ค่ะสีแปลก
นี่แหละค่ะที่สิ่งแปลกๆขอเสียง concentrate หน่อยค่ะ
อ๋อ
concentrate เฮ้ย concentrate เฮ้ยเฮ้ย concentrate เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลิศค่ะสวัสดีค่ะจุ๊บๆเลยค่ะ ดีมากจะเป็นลมอีก